ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเลย นะ เห็นไหม ตอนนี้เราต้องปะนะเก็บรายละเอียด อย่างตอนนี้เราเก็บแล้วเราต้องใช้ผ้าแคนวาสเก็บนะเห็นไหมนี่เราใช้ผ้าแคนวาสเก็บแล้วเดี๋ยวเราใช้ยาง AB ของเรา มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ เรามาดูกันว่า คู่นี้จะเป็นยังไงต่อ มาซักรองเท้ากันก็คือรองเท้าเลยพี่บังจะบอกให้นะ ไอ้น้ำยาซักเนี่ยมันเยอะที่มันใช้ได้ผลจริงๆแต่เหมือนของพี่บังเขาเนี่ยทำน้ำยาซักมาเนี่ยคือแก้ปัญหาขอบเหลืองคือยางมันเหลืองอ่ะแก้ได้ส่วนการซักอ่ะมันซักยังไงก็ซักได้อยู่แล้วแหละ ยาน้ำยาสไลด์ก็ซักได้ซันไลก็ซักได้จะบอกให้ซันไลเราก็ซักได้ถ้าว่าคราบที่แบบว่าเราเพิ่งสร้างมันขึ้นมาเข้าใจคำว่าคราบรองเท้าไหมคราบรองเท้านี่ทำได้หลายอย่างให้น้ำยามันซึมซาบ เข้าไปซึมในตัวความสกปรกแล้วค่อยๆออกมาอย่างน้อยก็1 นาที2 นาที3 นาทีก็ได้หรือ5 นาทีของพี่บังอ่ะใช้ประมาณ45 นาทีเพราะอะไรเพราะบังคิดว่ามัน ช่วยกระชับ เช็ดได้ออกจริงๆแล้วก็ทำความสะอาดได้จริงโดยที่เราอ่ะไม่ต้องแบบ ทำแบบแป๊บเดียวอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกพูดกันง่ายๆเนี่ยถ้าจะเช็ดก็ได้เสียดายน้ำยาให้มันทำแล้วให้มันสะอาดจริงๆดีกว่าให้มันสะอาดจริงแต่ถ้าอยากจะเช็ดให้ดูเพื่อจะทำคลิปอ่ะก็ได้ นี่นะตรงเนี้ย ไอ้นี่น่าจะติดกาวมาแหละกาวเลยแหละ เนี่ย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ปากการอยปากกาเมจิกเมื่อกี้เห็นไหมออกไหมออกไหมเห็นไหมเนี่ยเราดูกันง่ายๆเลยเนี่ย ตอนนี้เราขีดกับปากกาเมจิกไปใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ออกไหม เนี่ย นี่เรายังทิ้งไม่ได้นานนะเราทิ้งไว้ไม่นานเนี่ย รู้เรื่องนะวัยรุ่น